ตกทำอะไรดีโคตรดีกว่า
But first, let me take a selfie.
วันนี้สตูดิโอเราไฟดับนะฮะก็ไปซื้อของจากโลตัสมา
เดือดตึ๊บ
แม่งก็ยังไม่ติด มันก็ยังดับอยู่ใช่ไหมคุณดู
ใช่ครับไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ผมเล่นเสร็จ
ไป ทำข้าวดีกว่า วันนี้เรามาทำเมนูผัดกะเพราน้ำตาลปี๊บแล้วกัน
ใช่เอาความน้ำตาลปี๊บอย่างแรกเราต้อง
ในบ้านกูเนี่ยสว่างอย่างเดียวหน้าบ้านกับหลังบ้านไอ้เหี้ย
ก็ซอสหอยแล้วก็น้ำซอสไม่ใส่น้ำปลาเราไม่ใส่น้ำปลาเลยครับ น้ำปลาไหมขาดูด
จัดไป ตอนนี้ก็เด็ดพริก
สัก5 เม็ดเอาแม่งเผ็ดๆไปเลย
โอ้คุณโยผมกินเผ็ดไม่ได้นะแค่นี้พอแล้วพอแล้ว
เขาจะจัด ไอ้เหี้ยก็ได้ใส่ไป
เราจะทำแบบทีละ step เรียกได้ว่า
นี่ครับ
one on step
ตำข้างล่างก่อนข้างบนไม่ได้เดี๋ยวมันเละ นี่คือจะตำเราจะตำนะเราไม่สับเอานะ
มืด มันจะออกมืดๆหน่อยนะท่านผู้ชม
ตำนี่จะอร่อยกว่านะคุณแม่จะเละๆอร่อย
มันจะสะใจกว่าใช่ไหม
เอานี่ออกเปลือกมันออกด้วยนะครับไม่ใช่กินแดกทั้งเปลือกไอ้เหี้ย
กินเปลือกอ้าวผมก็กินเปลือกบ่อยนะเปลือกกระเทียม
โอ้อันนั้นก็แล้วแต่คุณแม็กนะแต่ผมไม่กินนะ
อ๋อผมว่ามันดีนะ
ถ้าได้จัดให้คุณแม็กไปสักเปลือก
โอ้จัดให้ผมถ้าเปลือกก็ดีนะฮะ นี่ฮะน้ำตาลปี๊บที่เราเตรียมไว้นะ
ตาลปี๊บ ผัดกะเพราน้ำตาลปี๊บเขาเรียก
มันดี อันนี้เป็นการผสมกระเทียม
พริก
ผสม
ตำเข้าหากัน
กระเทียมกับพริกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนครับเป็นยังไง
พอแล้วแค่นี้แหละ
คือมองไม่ค่อยเห็นเลยครับมันค่อนข้างมืดๆนะ
เฮีย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เฮีย
ยังไงมึงยังไง อะไร
เปียกฝนหรือเปล่าเนี่ย
เหตุเกิดจากฝนตกผมอ่ะ
เอาไฟมานี่จุด
ไม่คุณไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่เปิดเลยครับ
นี่ครับผมว่าต้องเปิดหัวแก๊สก่อน สัตว์เอ็มสัตว์
สูบกัญชาไฟแช็กเนี่ย
อ๋อไหน
จะเปิดยังไงเนี่ย โอ้โหเห็นไหม
นี่ครับเบาๆครับนี่ครับเอาดีครับ
เฮ้ยโอ้โหเบาตรงไหนเฮ้ย
โอ
โอ้ยเฮียกู้เสียวชิบหายเลย
นี่เราต้องใช้สูตรนี้เลยเหรอคุณยู
ใช่เจ้าใช้ชุดนี้แหละ
เฮ้ยผมว่าไฟมันสวยดีนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งผมดูก่อน
ดูครับนี่ครับนี่โชว์นะ
เชดนี่ฮะเอามือไปว่าเอาไป
นี่เอามือไปแล้วค้างไว้นานๆจะได้ไหม้
จะได้ไหมเราจะกินนิ้วตัวเอง
ได้กิน ใช่นี่ไฟแช็กนี้ ไฟแช็กสูบกัญชาเอามาใช้ก่อน
<laughs> ดูกัญชา
หลังจากนั้นก็รอให้มันร้อนอันนี้กระทะนี้ร้อนอยู่แล้วกระทะอะไรนะ
ระเชฟรอนใช่ไหมร้อนเร็ว
เชฟร้อนมันร้อนอยู่แล้วกระทะนี้แล้วทอดทำอะไรก็ง่ายแล้วเนี่ยเฮ้ยคุณแม่ครับสมเด็จลงเด็จ
ทำแบบว่าคนทำอาหารกากๆนี่กลายเป็นคนทำอาหารเทพไปเลย
ใช่ อันเทพไปเลยเอ้าเหี้ยลงสับโอ้โห
ต้องสับอะไรฮะสับถุง
ใช่ครับหัวใหญ่ไม่ใช่หอมหัวใหญ่
อ๋อไม่ใช่ หอมหัวใหญ่นี่หว่า รู้สึกว่าครัวเรามันจะกาก
มันจะกากจริงๆแล้วอะไรก็
เนี่ยเป็นครัวต้นทุนต่ำ
หลังนี้แหละดีลำแรกเราก็ต้องหั่นอย่างนี้ก่อนนะ
นี่การหั่นดูการใช้มีดนี่จะเหมือน professional
เราก็เก็บไว้แค่นั้น
ขั้นเทพนี่ฮะการ
เอ้าไอ้ชัด
ทำอะไรก็มันจะยุ่งยากนิดหน่อยเพราะว่าพื้นที่เรามีจำกัดนะฮะ
โอ้ย กูทำอะไรก่อนเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูงงหมดแล้วกูทำอะไรก่อนเนี่ย
กูจะทำอะไรก่อนเนี่ย
เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แค่นี้แหละ
ไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วก็ใส่หมูลงไปกันนะลำแรกเราใส่หมูลงไปก่อน
อ้าวใส่หมูไปเลย
เอาคั่วไงพูดอย่างเงี้ยใส่น้ำมันทำไมให้เราจะคั่วไงเอาน้ำมันจากหมู
ไม่ใส่น้ำมัน อ๋อเอาน้ำมันจากหมู
ใส่ครับ
ไอ้แจ๋วแจ๋วเขามาแจ๋วเลย
แล้วก็พริกใส่ต่อใส่ไปครับ
ตักมาพริกและกระเทียมใช่ไหม
พริกและกระเทียม
สุดยอดเลย
พริกที่ตำมาเมื่อกี้
เนี่ยกูนี่จะควักแควก
แล้วเชฟรอนนี่
เฮ้ยกินโอ้โหกินหอม
ใช่ครับแล้วคนต่อเอานี้วางไว้ก่อน เราก็คั่วเข้ากันเลยเข้าหากันนะคุณแม่
นะฮะ
เอาใส่เนื้อไหมเรากินเยอะใช่ไหมเราต้องใส่เนื้อหมูอีก
ใส่เนื้อหมูอีกฮะ
เรามันไม่พอนะคนเรานี่มี 2 คน
ไม่พอไม่พอ แดกกันอยู่สองคนอยู่กันอยู่สองคนสตูดิโอนี้
นี่เข้าไป ใช่ ใช่เดี๋ยวรอคุณตายรัดมาก็ไม่นาน
รอคุณสไตล์รัสกลับจากพัทยานะ
ใช่ครับรอไอ้อ้วน
รู้ยัง ไอ้เหี้ยนี่แดกเยอะเลย
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวเยอะต้องใส่หมูไปเป็นกิโล
โอ้โห
อย่าครับเขาคนทำอาหารเป็นไม่ไอครับคนทำเป็นไม่ไอแน่นอนผมไม่ไอแน่นอนผมทำอาหารเป็น
อร่อยจริง ไอ้เหี้ย
มันต้องลดไฟหน่อยเพราะผมจะสับอันนี้หน่อยยังไม่ได้สับเลยอู้ไม่ได้ล้าง
ไม่ได้ล้างอ๋อไม่ต้องล้างเรามันคลาสสิกมันเยอะ
ล้างใช่ไหมแล้วต้องเปลือกออกก่อนเปลือกนอกออกก่อน
ล้างทำ เขาเรียกว่าเปลือกนอก
โยนทิ้งไป
โยนทิ้งไป
เราก็ล้างหน่อยมันเชื้อโรคอ้าวน้ำไม่ไหลอีกเหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย
น้ำไม่ไหล
ไฟดับน้ำไม่ไหลอีกไปเอาน้ำในตู้เย็น
ไม่ไหลอ่ะอุ้ยไม่จ่ายค่าไฟค่าน้ำด้วยเหรอ
โอ้ลืมจ่ายค่าไฟค่าน้ำมันลืมจ่ายกันทั้งหมู่บ้านแล้ววะเนี่ย
ใช่ครับนี่หั่นเป็นตอนนี้นะครับได้อร่อยไม่ใช่หั่นเป็นสี่เหลี่ยมไม่ได้
ไอสัตว์ รวมหัวกันไหม โอ้ไม่ได้มันต้องหั่นเป็นเขาเรียกว่าต่อนนะ
นี่ เขาเรียกว่าตอนอย่างนี้
ก็จะไม่เรียกชิ้นเขาจะเรียกว่าต่อนมันจะได้อร่อยฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็นี่ใส่นี่แล้วก็มันจะออกมาอย่างนี้ไง
อ๋อสุดยอดเลยเอาใส่ไปให้หมดเลย
แล้วก็ใส่ไป อ้าวเนื้อยังไม่สุกเลยใส่ทำไมวะเออใส่ไปช่างมันไม่เป็นไร
เอาใส่ไปให้กลิ่นมันคลุกเคล้าเนี่ยต้องใส่ตอนเนื้อยังไม่สุกใช่ไหม
ให้มัน แสบตาหน้านี่เนี่ยใครอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อยู่ใกล้ๆนี่มันจะแบบน้ำตาไหล
ใส่น้ำตาไหลเพราะมันเป็นหอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
แล้วก็ใส่ไปหมดนี่เลยนี่
คุณยุเคยฟังเพลงหอมหัวใหญ่ไหมครับ
แล้วก็โยนไปอย่างนี้นะโยนไปอย่างนี้
นะครับโอ้โดนลงครับลงครับหอมหัวใหญ่
ใช่ครับ หอมหัวใหญ่นะ
รู้ยัง
แล้วคนเข้าหาคลุกเขาให้เข้ากัน
มันค่อนข้างที่จะมืดมืดนะ
ก็ให้เข้ากันนะอย่างนี้ต่อแล้วก็ทำอย่างนี้ต่อก็ได้
โอ้โห โอ้โห
แล้วก็เททิ้งไปเลยไม่ดีมั้ง
ว่ามันก็ดีนะเราจะไม่ต้องกินกันไง
อ้าวไม่ไฟอ่อนนะเพิ่มไฟหน่อย
เราต้องมีการปรับปรุงเพิ่มไฟลดไฟให้เข้าที่นะตามสถานการณ์ เนี่ยต้องแบบมีการโยกเหมือนกับเราเป่าแคนต้องมีการเดาดึงดังการเป่าแคนนะคุณยุใช่ไหมคุณยุต้องโชว์สเต็ปนี่คือการผัดที่ เรียกได้ว่าใกล้จะหลับแล้ว <laughs> แล้วมีไม้หลับไปเลยเรียบร้อยเข้าสู่ภวังค์ <laughs>
อะไรเอ้ยเฮียไฟจะไหม้
โอ้คุณยุอะไร ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเติมน้ำหน่อย
เติมน้ำอยู่เติมน้ำเติมน้ำจากโอ้น้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลเฮีย
ไปเอาน้ำในตู้เย็นนะ
ไม่เห็นไม่มีน้ำ
ตู้เย็นกูนี่แบบว่าไม่เย็นแล้วมั้ง <laughs> อย่าครับ
ไม่เอาใช่ไหม
ขายทำไม
น้ำไง
ไม่ครับไม่
ไม่เอาโอ้ไม่ได้อย่าลืมปรุงอันดับแรกอย่าปรุง
โอ้โห เดี๋ยวผมไปรีบไปเอาน้ำในตู้เย็นให้ดีกว่า
เร็วเร็วครับ
อันตรายละขากทุยแบบนี้ไอ้เหี้ย โอ้โหบ้านกูมืดชิบหาย
แล้วมันจะไหม้แล้วโอ้โหไหม้ที่ผายแล้วเนี่ย
โอเคฮะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
น้ำคูโรริส
น้ำคูลูลิสใช่ไหม
นะครับนี่ใส่ไป ถ้าใส่เยอะก็เป็นต้มยำก็ได้นะ
เราจะกินต้มยำก็ได้ถ้าเราใส่เยอะเราจะผัดโอ้นี่คือการแบบว่า
ช้า ไป
ใบกะเพราใช่ไหม
ใส่ใบกะเพรา
นี่เราจะขาดใบกะเพราไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้ว
ใบกะเพรานี่เป็น
มันต้องหยิบใส่นะไม่ต้องเด็ดไว้เรามาเด็ด
พระเอก ไม่ต้องเด็ดไว้เราหยิบใส่
อ้าวไม่ได้ล้างด้วยน้ำไม่ไหล
มาไม่ไหลไม่ล้างไม่
ลืมจ่ายค่าน้ำ
ไอสัตว์เอ้ย
เราใส่ไปไม่เป็นไรใส่ไป
ลืมจ่ายกันทั้งหมู่บ้านเลยแม่งดับกันทั้งหมู่บ้านน้ำไม่ไหลทั้งหมู่บ้าน
แม่งเดือดร้อน
เดือดร้อนกันถึงไฟแดงใหญ่นะไฟแดงใหญ่นี่ดับด้วยนะ
มีแต่ไฟหลวงเปิดเพราะว่า
มีแต่ไฟหลวงไฟสำรอง
ใส่ไปเดือดไปนะก็แค่นี้เราจะเอาเยอะไหมเอาอีกไหม
เอาอีกเอาอีก
ก็ได้นะอีกไป
ไอสัตว์เอ้ยเย็ดเป็ด
นี่ เราไม่คัดเลือกอะไรเลยมีใบดำๆพอแล้วอย่ามันเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
ไม่เลือก เด็ดลงแม่งให้หมด
พอแล้วครับ
คลิปนี้เราจะเห็นแต่เงาใช่ไหม
ไม่ได้เงาใช่ไหมครับอ่ะนี่ครับ
เห็นแต่เงาคนเยอะ นะฮะ
อ้าวเหี้ยมาทำไมไฟไม่ติดเลย
โอ้โหทำอะไรเราต้องใจเย็น
อ้าวโอ้ยเหี้ยดับอีกแล้ว
ดับอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไฟเขาอยู่ไหน
เอาไฟแช็กจุดกัญชามา
จะเป็นอย่างนี้ทุกวันไม่ได้นะเนี่ย
จะเป็นอย่างนี้ทุกวันไม่ได้มันฝนตกใส่ใช่ไหมอันนี้ คุณยุผมโชว์เอง
นะ
คุณยุเป็นรถเกินไปใช่ไหม
ใช่ครับเรากันไปมาติดแล้วตอนนี้กำลังร้อนนะครับถึงเวลาปรุงเราแล้วแล้วแรกก็ต้องซอสหอย
ซอสหอยนางรมอ่ะ
หอยนางรม
ใส่เข้าไปซอสหอย
ถ้าใส่เยอะจะหวานนะอย่าใส่เยอะ
ซอสหอยนะครับตอนนี้
อย่าใส่เยอะนะครับมันหวาน แล้วก็
ดีอะดีแล้วก็
น้ำซอส
น้ำซอสนะฮะ
ใส่ไปพอประมาณ
เยี่ยมเลย
แล้วก็ผงชูรส
ผงชูรส
เพิ่มความหัวร้าน
ใส่เข้าไปผมจะได้ลุล่วงไปได้ด้วยดี
แล้วก็น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บใส่เข้าไปนิดเดียวพอใช่ไหม
ไอ้เหี้ยทุ้งกับขาดอ่ะ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
ไม่ได้แล้วผมจะเจาะออกมาให้ได้เอาความยาวสูงนี่แค่นี้พออย่าใส่เยอะ
มันมองไม่เห็นหรอกครับ
มันจะหวานนิดเดียว
ใช่ใส่เข้าไป
มองไม่เห็นเราจะลงไง
มองไม่เห็นหรอก
ลงไฟหน่อย ไฟดับ อ้าวเฮ้ยไฟดับเฮ้
เฮ้ยโอ้
ย
เรียบร้อยไฟมา
โอ้เราถึงเวลาขั้นตอนไฟมาแล้วเราก็ต้องมาทำต่อ้
ไอ สัตว์เอ ยนี่
เพื่อให้เข้ากัน
กูจะได้ถ่ายแบบชัดๆสักที นะคุณยุใจเย็นครับโอ้โหคุณยุโอ้โชว์เซียนโชว์เซียนนี่ฮะเป็นไงฮะไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะ
เอ้า นะครับต้องถ่ายเต็มแล้วคุณแม่ เจ็บขา
เดี๋ยวเป็นตะคริวนะ
ครับ
สภาพ
พอเลยครับใกล้เสร็จแล้วนะ
เฮ้ยโอ้หอมกลิ่นนี่หอมมากไอ้เหี้ยได้เยอะชิบหายเลย
ครับ หน้าแดกไหมล่ะ
น่าแดก
มันหน้าแดกผมบอกแล้ว
แล้วว่าเราทอดไข่จะเป็นไข่เจียวหรือไข่ดาว
ไข่ดาวก็ได้พอเลยอ่ะเสร็จแล้ว
ไข่ดาวดีกว่าง่ายๆโอเค สุกดีแล้วใช่ไหมคุณยุ
เสร็จแล้ว
โอ้โหนานๆทีกูได้กินของอร่อยดีๆอย่างนี้นะคุณยุนะ
ล้างน้ำ
นานๆทีกูได้แดกอะไรแบบนี้นะกูจะบอกให้
เอาน้ำไม่ไหลไอ้เหี้ยเอ้ย ไหลอยู่คุณแม็กไหลนิดเดียว มาถึงเวลาเราอยู่
เอาช้อนล่ะช้อนล่ะเอาช้อนเอ๊ะเขี่ยอย่างนี้ตรงๆนะครับผมจะถ่าย
นะครับ
โอเคครับ 3 2 1
แม็กครับ action
แชะใส่น้ำมันแล้วก็ทอดได้เลยใช่ไหม
ไอ้ทอดไข่ลงไปเลย
เป็นไข่ดาว นะ
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละไอ้สัตว์เออ
แค่นี้แหละไอ้สัตว์เอ้
สัตว์เออ
ย
ยัดเป็ด
เย็ดเป็ด
ใจเย็นครับยุ น้ำนี่เริ่มแบบกระเด็นละ
เอาละ แบบเยอะ มา
อันนี้น้ำมันนี่ผสมกับน้ำอยู่
มาแล้วไปเลย
ครับไหนครับ
เดี๋ยวรอมันให้ร้อนกว่านี้ก่อนโอเคละชุบลำร้อนแล้วไม่ต้องหรอก
โอเคครับ
ใช่เลย
มันร้อนอยู่แล้วใช่ไหม
แค่นี้
แค่นี้แหละโอ้การทอดไข่ดาวของคุณยุนี่มันช่างลาวซะจริงๆอุ้ยแต่ว่าสีสันนี่น่ากินมากคุณยุสีสันนี่สดใส
แค่นี้แหละ เป็นเรื่องธรรมดาที่ผมจะทอดไข่
ว้าว นะ ใสๆวัยรุ่นชอบ เจ็ดเจ็ดหน้ามันคนเมานะเดี๋ยว
แต่ไม่เป็นไรไม่ได้เมา
มันคนเมาเหมือนไม่ได้เมาใช่ไหม
ไม่ได้เมาไม่ได้ดูดกัญชาสักหน่อย
ไม่เลยพวกเราไม่เลย
ไม่เลยนะนี่ หน้าแดกไหม ลาเอาจานอยู่ไหนจานมาหน่อยเลยครับจานอยู่ไหนครับ แล้วเคลียร์จานอยู่ไหนครับ
ใจเย็นนะเดี๋ยวผมไปหาให้โอ้บ้านกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงมืดได้ขนาดนี้เลยเหรอ แค่นี้แหละไอ้สัตว์เอ้ย
ไหนจานหน่อยครับจานหน่อยครับเดี๋ยวมันไหม้แล้วครับ
เดี๋ยว
จาน
เป็ด ใส่ถ้วยไปแล้วกัน
เอามาเลยครับเร็วๆตอนนี้มันจะไหม้แล้วมันจะไม่อร่อยจะไม่เป็น
ครับ เนี่ย
นี่ครับ
โอเค
ลูกต่อไป
ลูกต่อไปเราจะทอดกัน3ฟอง2ฟองพอมั้งคุณยุ
เอาสองฟองก็ได้
สไตล์ร้านไม่อยู่นะ
อ๋อถ้าสไตล์น้ำมันต้อง4 ฟอง5 ฟอง
สไตล์ร้านต้อง 4-5 ฟองเลยให้แม่งแดกเยอะๆเพื่อเขาจะได้แบบ
นี่ครับ โอ้โห
มีแรงอ้าวไม่ติดกระทะนะแต่เสือกติดตะหลิว
ไอ้เหี้ย เร็วนี้ไม่ค่อย
เอาคุณยุโอ้คุณยุเอาไปแล้วฟองนี้ มันศิลปะขั้นสูงนะท่านผู้ชม
เพราะว่าน้ำมันบดนะเลยมันไม่ค่อยลื่น
ผม
โอ้โห
โอ้กลายเป็น
ไอ้ เหี้ย
ไก่ผัดไข่ผัดนะ
ไม่ผัดนะครับมันก็สวยนะ
สวยนะว่าดีนะหน้าตานี่ก็น่ากินอยู่
แต่ถ้าเชฟรอนนี่จะไม่ติดนะถ้าเป็นกระทะบ้านผมนี่ติดโอ้ยเป็นขี้เป็นอะไรเต็มไปหมด
มันจะ โอ้ อยู่นี่เหมือนเซียนเลยทำอาหารนี่ นี่โชว์ซะหน่อยโชว์ซะหน่อย
โชว์โยนไข่นี่
โชว์ให้มันพลิกเดี๋ยว
นี่ นี่นี่
ต้องอย่างงี้
นี่พ่อ
พอจบปิดจ็อบปิดงานไอ้เหี้ยจัดใส่จานดีๆ
จบปิดจบนะ
ไป
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่ออกครับระวังมันร้อน ตักข้าวก่อนเลย
โอ้ เอาให้ผมหน่อยเอาเนี่ย
เอาเยอะไหมคุณแม่
เอานิดหน่อยไม่เยอะมาก
นี่ไหน
โอ้โห
เดี๋ยวกินเยอะ
โอ้คุณอยู่โอ้ทำอะไร
เอามันในนี้
ไม่เอาเยอะ
ไม่เยอะใช่ไหม
เอาพอกินนะพอกิน
เอากินไม่ข้าวมีตั้งเยอะแยะต้องเอาเยอะดิ
โอ้แดกกันอยู่2 คนโอ้โหคุณอยู่ดีนะดีนะเราต้องนึกถึงคุณค่าทุกเม็ด
แล้วเก็บ อร่อยอร่อยครับ
จากชาวนาใช่ไหม แดก
แดกโอ้ถึงเวลาช้อนอยู่ไหนช้อนช้อนเหรอช้อน
ไอ้สัส ขอดูหน้าตากับข้าววันนี้
ช้อนอยู่ไหน
ช้อนอยู่ในโต๊ะผมในโต๊ะคอมนี่ในโต๊ะคอมเนี่ย
เอา ถึงเวลาแล้วล่ะนี่เสีย
แดกแดก
แดกแล้วก็ขี้
แล้วก็ขี้
ขี้
เยี่ย
ลงพริกป่นหรือเปล่า
อะไรครับ
พริกป่น
พี่ป่น
แบบลาวๆไง
ไม่พี่ป่นไม่มีครับ
เหี้ย เราจะได้แดกอาหารนี้ไหนก็ตอนนี้แหละ
วันนี้แหละกูได้กินฝีมือเซฟยุที่ดีที่สุดละน้ำอ่ะหยุดน้ำ
น้ำอ่ะไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นไอ้เหี้ย ขอแห้งนะเย็ดเป็ด
อร่อยมากนะรู้อย่างผมไม่รู้
น่าจะไม่รู้
รู้มันไม่ต้องรู้กูแดกดีกว่า
รู้เหรอ
เนี่ยรสชาติผมบอกแล้วฝีมือผมมัน อร่อยมันดีโอ้โหไข่นี่เละให้ผมเนี่ยโอ้โหเหี้ยเลย
สุดยอดเลยครับ
อร่อยแรงๆเป็นไงรสชาติ
สุดยอดมาก
โอ้ยก็ทำให้แมงแดกเรื่อยๆตอนนี้ผมทำบ่อย อร่อยมากไม่ได้มาเยอะทำเยอะเลยแต่ก่อน
ดีกว่าไปกินตามร้านนะ
มันปรุงแบบชำระโอ้เราใส่น้ำตาลปี๊บไปด้วยเนี่ยมันเลยหวานเจี๊ยบไปเลย
หวานมากหวานหวานเจี๊ยบเลยแบบอร่อยอะถูกใจมาก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแต่ว่าพริกก็เยอะเลยนะพริก
หวานเผ็ดๆหวานๆเข้ากันมีหัวหอมด้วยเขาได้
ถ้าไม่มีหัวหอมนี่ไม่อร่อยนะเป็นรสชาติที่แย่เราจะเล่นแบบของดีๆหน่อยโอ้คือทำมาแต่ละอันโอ้
อืม เนาะ อย่างนี้อ่ะ
หวานทิพย์หายแต่ละอันหนึ่งทำมาหมักให้รู้ด้วยเลยโอ้โห
เนาะอดแบบ ไม่อยากจะแดกเลย
อันนี้ดีสุดแล้ว
อันนี้ดีสุดแล้ว
เมนูแรกนะเมนูแรกดีสุดแล้วส้มตำแม่งก็เละเกินตอนนั้น
อืม ใช่ฮะ
แย่ มันไม่เอาจานแตกไม่ผมไม่ไหว
ใช่ฮะ
โอ้โหดีเลยนะบ้านเราทำไมอดอยากไม่มีจานแตก
โอ้ อืม เขาเข้าได้นะ
นะ เอาถามอ่ะมันหวานมันมีน้ำตาลปี๊บมันเลยหวานกะเพราน้ำตาลปี๊บมันเลยเกินแบบ
หรือไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดเดียว
ใส่นิดเดียวอย่าใส่เยอะปุ๊บนี่คือจบเลยไอ้เหี้ยไม่อร่อย
ไม่อร่อยมันจะหวานเกินไป
เยี่ยม หวานไปเลย
ใส่แค่ครึ่งช้อน
ได้แล้ว คุณจอยก็ยังหวานแล้ว
อืม
มาดูพอดี แมงการ์ดเต็มหรือเปล่า
ไม่
ไม่คงไม่นะคงไม่ใช่ไหมเรากินเหลือมันอร่อยมากเลยไม่อยากพูดเลย
อืม
ไอ้เหี้ย
เรากินอะไรอร่อยเราไม่อยากจะพูดอะไร
เพูดบน
อืม
ทำแต่ว่าขี้เกียจกิน
อืม ทำไมท่านนายกสมัครจะดีกว่านี้
โอ้จะดีกว่านี้นะแต่ไม่ไอ้สัตว์ไอ้หมากูงงไงจะดีกว่านี้นะ
อันนี้ไม่เอาตัดออก
ต้องเอาเดี๋ยวผมแบบ
ต้องตัดออกนะ
โอ้ไม่ได้หรอกเอาแล้ว อร่อยมากวันนี้อร่อยมาก กินแล้วก็ไปขี้
โอ้
รู้ว่าตัวเองทำอร่อยขนาดนี้นะ
นี่อ่ะทำขายเลย
ไม่เป็นใครดิกูเชฟนะเว้ย
อืม
อาหารแดกอร่อย ทำอาหารแดกแล้วก็อร่อยอร่อยตัวเองนะคนอื่นกูไม่รู้
อืม
โอ้ย
แดกจนหมดอ่ะคิดดูแดกจนหมด
โอ้ อยากกันหมด ไอ้ อ่ะคุณแม็กหมดแล้วนะยังไงครับเราต้องปิดนะคุณแม็กปิดรายการนะ
มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่เยี่ยมมากนะครับสำหรับ part นี้ก็ เป็นอะไรที่เยี่ยมมาก
ที่เยี่ยมมากเลย เราต้องลาไปแค่นี้ใช่ไหมแม็ก
นะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe channel TARO Studio ด้วยนะ
อะไรเนี่ยอ่ะ
โอ้แย่วันนี้ ไม่มีมารยาทเลย